เอา
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องตุ๊กตุ๊กแซ่บนัวเด้อจ้า มื้อนี้มาตำกุ้งสดแซ่บๆ ปลาแดกนัวๆ ผักสดๆ อันนี้ผักขา แครอท ถั่วพู แรดิชจ้า แล้วก็ผักบุ้งบ้านเฮานี่นะจ้า มานำกันเลย บ่เว้าหลายยายห่าง แซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า ถูกใจแนวใดก็กดให้แหน่จ้า มาจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า จ้าน้อง บ่ได้เว้าหลายเลยบัดนี้ อ๋อ แซ่บจ้า มันจะเหลืองง่ายมากพี่น้อง สง่า แซ่บจ้า แซ่บบ่
ครับ ครับ
เดี๋ยวมันกล่องแล้วเด้อ อ้ายเขาเจื้องกล่องพี่น้อง
คลิปแรกพี่น้องเอ้ย
มันทันได้พอปานใด มันหยังดอก น้ำลำไยแล้วบ่ทันได้พอปานใด
เห็นแต่กุ้งพี่น้อง วันนี้บักตำบักหุ่ง
กุ้งหวานดีคักจ้า ใสเด้งๆ เลยจ้า ครับ
ตำบักหุ่งของพี่น้องเอ้ย บักหุ่งแพง บักหุ่งแพงกว่ากุ้ง ตัวน้ำโกโก้มา มันลงหูคอพี่น้องเอ้ย
แซ่บหลายจ้ะ บ่เว้าเด้อบัดนี้นวลหิวข้าวแห้ง
หมากอิหยังก็เท่าเนี่ย
หมากแร่บีดข่อยหิวข้าวก็ชวนข่อยเว้าหลาย
ครับพี่น้องครับครับมา กินข้าวแลง
มีแต่ว่ากินข้าวเด้อพี่น้องก็สิถามมาคือบ่เห็นกล้องข้าวอีกเนาะพี่น้อง เมนูลดความอ้วนจ้ะเน้นผักเนาะ ดูลดบ่ทันล่ะบุ
พี่น้องแต่ละกล่องโอ้ยต้มบักหุ่ง บักหุ่งกับแพง ได้แต่กุ้ง
อ้ายเลามักของทะเลพี่น้อง แต่หน้าตาเลาบ่ไปทางทะเลปานใด
ไปทางไหนเถอะ ทางปลาผมตัว
เว้าดูเนาะพี่น้อง รสชาตินำกันจ้ะ หายแม่เลย
บักหุ่งแพงพี่น้องเอ้ยบักหุ่งแพง ตอนบักหุ่งก็บ่มี
มาหวัดดีพี่น้องแหน่ลูกมา มาเร็ว ลูกชายจ้ะ มันอยากอายกล้อง
สวัสดีครับแม่ลูก
สวัสดีครับแม่ลูกสวัสดีครับ ลูกชายไง กำลังเป็นดาว แดงๆจ้า แซ่บหลาย
ผักขาก็เอื้อพี่น้องเอ้ยผักขา คนไทยเอิ้นก็ผักขา
พี่มากค่ะ
อ๋อบ่คนไทยเอิ้นหยังก่อน เอิ้นผักขาผักขา
เจ้าเป็นคอมเมนต์จ้ะ
โอ้ยบักฮุงกับแพง ไอ้วุ้ตอนบักฮุง นี่ตอนกุ้งตอนพริก เอาพี่น้องกินพริกน้ำเด้อบ่เผ็ดปานใด
มาโพดน้ำลำไยพี่น้องแล้วเว้าแต่ความเก่า เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะใช้ชีวิตในเมืองกรุง เดึกมาค่ำมาค่อยได้หาข้าวกินผัวกับเมียเนาะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันแหน่เด้อจ้าเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อ กดซับสไครต์ให้นำเด้อจักเอิ้นถูกบ่บอกตะไคร้ใบบักกูดก็นำมันไปโลด มือใหม่หัดขับเนาะอ้ายเนาะ
อืม อ่อนตัว
พอได้ค่านมลูกนะพี่น้อง ค่ะพี่เขา
ยาว
เฮ็ดงานมากับเมียพี่น้อง มีกันอยู่สองสามคนนี่ล่ะ ว่าเป็นกำลังใจให้กัน ตามบ่เนาะ
อืม
ดีเดียว
เคียเรียนพี่น้องเคียเรียน
แต่สมัยตะกี้เนาะพี่น้อง เด็กปานใดนอนเบิ่ง YouTube เบิ่งเพิ่นกินตำบักหุ่ง ผัวก็จ่มให้ เบิ่งเขากินแล้วก็ยากข้อยบ่ว่า ยากหยังวะติ ยากเลาพาออกไปซื้อแนวกินเดิกๆ ดื่นๆ อยากนำเพิ่น เห็นเพิ่นกินก็เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง ใผเคยเป็นแน่ เป็นคือกันบ่พี่น้องเอ้ย
ผักขากะหืนคัก ออกดังหืน
เผ็ดพี่น้อง แม่น้ำทั้งห้าเริ่มไหลมาบรรจบกันแล้วนี่ เอามันออกซะเถาะ นี่นะพี่น้อง แม่น้ำทั้งห้า โอ้ ส่วงเลย ผู้อยู่ในเมืองกรุงเมืองไกล ต่างจังหวัด ก็ดูแลสุขภาพนำกันนำเด้อจ้า โรคภัยไข้เจ็บมันหลาย
โควิดบ่ ลุมบ่ไหวพี่น้อง ต้องเอาซ้อนซดน้ำพร้อม ค่อยเข้ากัน
ปลาแดกนัวคักพี่น้องเอ้ย เลิกปานใดก็ได้มาตำให้เลากินเนี่ย เลาว่าซื้อกินมันก็บ่แซ่บพะนะพี่น้อง เป็นคือกันบ่จ้า คือมันญ้อนใส่เฮาบ่ ย้านมันญ้อนใส่บ่หลายอะ
แซ่บว่าแซ่บเนาะ
เอาจักโบกก่อน ดูจ้าพี่น้อง ใสกิ๊กอีหลีเด้ แซ่บหลายจ้าเมนูนี้ ไปเฮ็ดกินนำกันเบิ่งเด้อจ้า
ไปได้สูตรตำกุ้งสดแซ่บๆ ก็ทักมาเด้อครับ เดี๋ยวให้เจ๊อุเราสอนวิธีเฮ็ด กดไลค์กดแชร์นำแหน่
เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาบอกจ้าว่าสูตรเอามาแต่ไส
กดซับตะไคร้นำนะครับ แม่ฮ้างแม่หม้ายก็ซับได้ก็ตะไคร้เด้อ ไม่มีแต่ผู้สาวส่ำน้อยเด้ซับตะไคร้
<laughs> ไม่อยากสืบซับประกอบพี่น้อง <laughs> เอากันดีขนาดจ้า เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ หนึ่งกับฟัน เอาครับ เอามันเบิด
โอ้ย คักขนาดพี่น้องเลย ตำกุ้งสด ใส่บักหุ่ง
กดติดตามไว้เด้อจ้า ผู้ใดอยากได้สูตรตำกุ้งสด เอาไปเป็นอาชีพ ผู้ใดที่ตกงานตกหยัง เรื่องครอบครัวจ้า สูตรนี้เด็ดแฮงจ้า ขายมาแล้วจ้า ก็เลยเว้าได้ ขายหว่างโควิดรอบแรกอะจ้ะ ตำนำก็บ่ทันพี่น้องเอ้ย โควิดมา เอ้ย เดี๋ยวเซาเฮ็ด
มาเถอะตัวท้ายเจ้า
แฟนรอ
บอกโอ้ยขอคือดีแม่งามเนาะบาดนี้เนาะ เอาไว้พี่น้องเด้อบาดนี้ มาแล้วคลิปหน้าว่ากันไหมเนาะครับเนาะ ขอบคุณที่ติดตามที่ ติดชม เนี่ยกะ ทักทายกันมาเด้อครับ ติชมกันแน่ คลิปแรก มันต้องลองเฮ็ดเบิ่งดอกเห็นเขาเจ้าว่าเทิงเมียก็คุ้ม ให้เฮ็ดแหน่เฮ็ดแหน่เดี๋ยวลองให้เราเบิ่ง ถูกใจแฮงหลายนางว่า
โอ้ยแม่น้ำทั้งหาก็ออกแล้วพี่น้องเอ้ย
เอา ยำข้าวมันกันพี่น้องเด้อบาดนี้ เดี๋ยวล่ำได้
ฝากไว้ในเด้อจ้าช่องตุ๊กตุ๊กแซ่บนัวเด้อจ้าเด้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้เด้อจ้าพี่น้อง
ครับ
สวัสดีจ้า
ขอบคุณหลายๆครับ